สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเหตุปะทะล่าสุดเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง เกิดขึ้นที่บริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ชายแดนไทยกัมพูชาครับ ตรงนั้นเป็นพื้นที่รอยต่อสามประเทศเลย ไทยลาวกัมพูชา ที่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต
ค่ะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เอ่อมีความละเอียดอ่อนมาก เพราะว่าเส้นเขตแดนตรงนั้นยังปักปันกันไม่ชัดเจนไม่เรียบร้อย
ใช่ครับ แล้วพอเกิดเหตุเนี่ย ข้อมูลจากทั้งสองฝั่งก็เอ่อไม่ตรงกันเลย ฝั่งไทยเราบอกว่าทหารกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่เราก่อน แล้วก็ยิงใส่เราก่อน เราก็เลยยิงตอบโต้ป้องกันตัวไป
อืม แต่ทางกัมพูชาก็แถลงอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าทหารไทยต่างหากที่ยิงใส่ฐานที่มั่นเดิมของเขาก่อน แล้วก็เอ่อทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งนายด้วย
ครับ วันนี้เราเลยจะมาไล่เรียงกันดูว่า จริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สาเหตุลึกๆมันคืออะไร แล้วท่าทีของแต่ละฝ่ายตอนนี้เป็นยังไงบ้าง รวมถึงผลกระทบที่จะตามมาด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากลำดับเหตุการณ์ตามข้อมูลฝั่งไทยก่อนนะครับ คือช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย เราตรวจพบว่ามีทหารกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ที่เราเอ่อถือว่าเป็นเขตอ้างสิทธิ์ของเรา แล้วก็เหมือนจะมีการสร้างอะไรบางอย่างด้วย
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ฝ่ายไทยก็เลยส่งชุดเจรจาเข้าไปคุยครับ แต่ปรากฏว่ามันเกิดเอ่อความเข้าใจผิดกันขึ้น ก็เลยมีการยิงปะทะกันอยู่ประมาณสัก สิบ นาทีได้
อืม โชคดีนะคะที่มันไม่นานกว่านั้น
ใช่ครับ โชคดีที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงในพื้นที่เขาคุยกันเร็ว ทั้งพลตรีทรโสวันของกัมพูชากับทางผอ.บุญเสริมบุญบำรุงของไทย ก็ประสานงานหยุดยิงกันได้ทันที
ซึ่งหลังจากนั้นก็มีความพยายามทางการทูตและการทหารในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ คือทางพลอพนาแค้วปลอดทุกข์ผบทบของไทย ก็ได้โทรศัพท์คุยกับผบชบกัมพูชาพลอเมาโซพันเลย ก็มีการแสดงความเสียใจเรื่องการสูญเสีย แล้วก็ยืนยันว่าจะใช้การเจรจาผ่านกลไกที่มีอยู่ คือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ค่ะ
ครับ ดูเหมือนระดับปฏิบัติการกับระดับนโยบายพยายามจะควบคุมสถานการณ์ แต่ว่าเอ่อท่าทีจากผู้นำระดับสูงสุดของกัมพูชานี่ดูจากแข็งกร้าวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก สมเด็จฮุนเซนนี่ออกมาประณามแรงเลย เปรียบเทียบไปถึงเหตุการณ์ที่ปราสาทพระวิหารนู่นเลยนะคะ แล้วก็ประกาศว่าจะส่งทหารอาวุธหนักเข้าไปเสริมกำลังที่ชายแดนอีก
ครับ แล้วทางนายกฮุนมาเนตลูกชายท่านก็โพสต์ Facebook เลยเป็นรูปตัวเองใส่ชุดทหาร สมัยเหตุการณ์พระวิหารเหมือนกันย้ำเรื่องปกป้องอธิปไตยเต็มที่
ค่ะ แล้วก็มีกระแสในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาด้วย ที่เริ่มมีการ พูดถึงการต่อต้านสินค้าไทยอะไรแบบนี้ด้วย
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจทำไมท่าทีถึงแข็งกร้าวขนาดนั้นครับ ทั้งที่ดูเหมือนผู้นำระดับสูงก็คุยกันได้
ค่ะ นักวิเคราะห์อย่างคุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดี ท่านก็มองว่ามันอาจจะมีเรื่องเอ่อการเมืองภายในของกัมพูชาเข้ามาเกี่ยวด้วย อาจจะเป็นการตอบโต้ฝ่ายค้านที่เคยวิจารณ์ว่ารัฐบาลดูประนีประนอมกับเพื่อนบ้านเกินไป หรืออาจจะเป็นการสร้างบารมีสร้างภาพลักษณ์ความเข้มแข็งให้กับนายกฮุนมาเน็ตด้วยว่าท่านไม่ได้เอ่ออ่อนข้อให้ไทยนะ ไม่ได้พึ่งพาบารมีพ่ออย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจครับ คือมีปัจจัยภายในมาเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้กลับมาที่ผลการคุยกันของผบทบทั้งสองฝ่าย ที่บอกว่าตกลงกันได้แล้วเนี่ย ฝั่งไทยเราสรุปออกมา สาม ข้อใช่ไหมครับ คือแก้ปัญหาผ่าน เจ บี ซี ลดการเผชิญหน้าแล้วก็รักษาความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ หลักๆ คือ สาม ข้อนั้น แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเหมือนความเข้าใจในข้อตกลงเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ้าว ยังไงครับ
คือมีสื่อ พี พี ที วี หรือผู้สื่อข่าวสายทหารอย่างคุณวัฒนานานุ่วม เขาตั้งข้อสังเกตค่ะว่าแถลงการฝั่งกัมพูชาที่สมเด็จฮุนเซนเอามาเผยแพร่เนี่ยมันมี สี่ ข้อ แล้วข้อที่ สี่ ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันระบุชัดเลยนะคะว่ากัมพูชาจะไม่ถอนกำลัง แล้วก็จะคงกำลังติดอาวุธไว้ตรงจุดที่ปะทะนั่นแหละโดยอ้างว่าเขาครอบครองพื้นที่ตรงนั้นมากก่อนที่จะมี เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เสียอีก
อ้าว ข้อนี้มันก็ขัดกับที่เราเข้าใจเรื่องการลดการเผชิญหน้าเลยสิครับ ที่บอกให้ถอยกำลังไปอยู่ในจุดที่เหมาะสม
ใช่ค่ะ มันขัดกันชัดเจนเลย ตรงนี้ล่ะค่ะที่อาจจะเป็นเหลี่ยมทางการทูตหรือการตีความที่ต่างกัน คือทางกัมพูชาเขาก็อ้างนะ ว่าเขาหยิบยกประเด็นนี้ในที่ประชุมแล้ว แต่ฝ่ายไทยอาจจะไม่ได้โต้แย้งไปในตอนนั้น
อืม กลายเป็นว่าตกลงกันแล้ว แต่เหมือนยังไม่เคลียร์กันจริง ๆ ในรายละเอียด
ถูกต้องค่ะ ซึ่งความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละที่มันเอ่ออาจจะเป็นชนวนได้อีกในอนาคต ถ้าไม่มีการสื่อสารทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนจริงๆ
ครับ
ซึ่งถ้ามองย้อนไปปัญหาเรื่องเขตแดนไทยกัมพูชานี่มันเรื้อรังมานานมากเลยนะคะแล้วเรื่องหลักเขตแดนที่มันเสียหายชำรุดไปตามกาลเวลา แล้วก็การตีความเรื่องสันปันน้ำที่ไม่เหมือนกันอีก ปัญหามันซับซ้อนทั้งบนบกแล้วก็ลามไปถึงในทะเลด้วยนะคะ ที่มีเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ที่เราก็มี เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พยายามจะแก้กันอยู่
ซึ่งก็น่าแปลกใจนะครับ ทั้งที่ดูเหมือนผู้นำระดับสูงอย่างท่านนายกของเรากับทางกัมพูชาก็ดูจะคุยกันดี แต่ทำไมความขัดแย้งระดับพื้นที่มันยังเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ
ค่ะ มีคนวิเคราะห์ว่าความสัมพันธ์มันมีหลายระดับนะคะ ระดับรัฐบาลต่อรัฐบาลอาจจะดี แต่พอลงไประดับพื้นที่ ระดับประชาชนชายแดน หรือประชาชนทั่วไปที่รับข่าวสาร รับกระแสชาตินิยม มันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มีข้อสังเกตด้วยว่า การควบคุมสั่งการกองกำลังในพื้นที่เนี่ยบางทีฝั่งไทยอาจจะไม่ได้รวมศูนย์เท่ากับทางกัมพูชา อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะคะ
ครับ แล้วผลกระทบที่เห็นทันทีจากเหตุการณ์นี้ก็คือมีข่าวออกมาว่าหน่วยงานความมั่นคงไทยเราเอ่อมีการพิจารณาแผนเผชิญเหตุ อาจจะต้องปิดด่านชายแดนชั่วคราว ทั้งด่านถาวรจุดผ่อนปรนต่างๆ
ใช่ค่ะ มีข่าวแบบนั้นออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลาย ถ้าเกิดมีการปลุกระดมต่อต้านสินค้าไทยจริงจังขึ้นมา
แต่ล่าสุดก็มีการชี้แจงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ทางโฆษกกองทัพบกออกมาชี้แจงแล้วว่าเรื่องปิดด่านเนี่ยเป็นแค่แผนเผชิญเหตุเป็นแผนสำรองเฉยๆ เพื่อความปลอดภัยยังไม่ได้จะทำทันที ตอนนี้ยังเน้นการเจรจาผ่าน เจ บี ซี เป็นหลักอยู่ ซึ่งก็คาดว่าจะมีการประชุมกันในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ค่ะ
ครับ งั้นโดยสรุปเหตุการณ์ที่ช่องบกครั้งนี้ ก็สะท้อนปัญหาเดิมๆเรื่องเขตแดนที่ซับซ้อน การสื่อสารที่อาจจะยังคลาดเคลื่อนกันอยู่ แล้วก็มีเรื่องท่าทีที่แข็งกร้าว ที่อาจจะมีปัจจัยการเมืองภายในมาเกี่ยวโยงด้วย
ใช่ค่ะ รวมถึงผลกระทบต่อความสัมพันธ์แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนตามแนวชายแดนด้วย
ครับผม
ทีนี้ประเด็นที่เราอาจจะต้องเอ่อช่วยกันขบคิดกันต่อก็คือว่าในเมื่อรากของปัญหามันฝังลึกขนาดนี้ การตีความข้อตกลงก็ยังต่างกันอยู่ แล้วกระแสชาตินิยมมันก็พร้อมจะถูกจุดติดขึ้นมาได้ตลอดเวลาเนี่ย ทั้งไทยและกัมพูชาเองคงจะต้องหาทางที่มันแตกต่างไปจากเดิมหรือมีความพยายามที่จริงจังมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อจะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันจริงๆเพื่อให้ชายแดนมันสงบสุขแล้วก็ร่วมมือกันพัฒนาอย่างแท้จริงได้ยังไงอันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ต่อไปค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากจริงๆครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับแล้วมาอัปเดตกระแสชาวโลกไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ